เห็นแล้วอึ้งวันนี้นะคะ พามาชิลขนาดนี้จะพาไปเที่ยวสวนค่ะ สวนสาธารณะเขางูหรือว่าอุทยานหินเขางูนั่นเอง ชื่อเขางูนะคะ แต่ว่าไม่มีงูสักตัว แต่จะมีอะไรที่เห็นแล้วอึ้งบ้างวันนี้พาไปชมกันค่ะ ด้านหน้าปากทางเข้า เราจะเห็นพระพุทธรูปปางลีลานูนต่ำขนาดใหญ่ สลักอยู่บนหน้าผาของถ้ำฤาษี อย่าเพิ่งตกใจค่ะ เห็นประตูล็อกแบบนี้ อย่าเพิ่งถอยหลังกลับนะคะ เขาแค่ปิดไว้เฉยๆค่ะ เพื่อป้องกันเจ้าตัวแสบ หรือว่าฝูงลิงที่อยู่แถวนี้ไม่ให้เข้าไปภายในถ้ำฤาษีเขางูแห่งนี้นั่นเองค่ะ ตามมาเลยค่ะ ภายในถ้ำแห่งนี้มีพระพุทธรูปหาชมยากสมัยทวารวดีถึง2องค์ เป็นพระพุทธรูปจำหลักติดผนังถ้ำลักษณะนั่งห้อยพระบาท ปางแสดงธรรมเทศนา พระพักแบน คิ้วต่อการเป็นรูปปีกา พระเนตรโปน และที่ระหว่างข้อพระบาท มีการจารึกอักษรปัลลวะไว้ด้วยค่ะ แต่ที่เห็นแล้วอึ้งไม่เหมือนกับถ้ำที่ไหนนะคะ คือนี่เลยค่ะ พระพุทธฉายนะคะ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าจำลองขึ้นจากเงาของพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรกสันนิษฐานนะคะว่าน่าจะสร้างตั้งแต่ประมาณเมื่อ 2,550 กว่าปีที่แล้วค่ะ ส่วนที่บริเวณด้านในที่เคยกลายเป็นเหมืองร้างเสื่อมโทรม ปัจจุบันก็ได้ถูกพัฒนาจนกลายเป็นสวนสาธารณะที่ขึ้นชื่อ และนี่แหละค่ะคือจุดที่เห็นแล้วอึ้งที่สุดนะคะของที่อุทยานหินเขางูค่ะ ดูบรรยากาศสิคะโอ้โห สวยขนาดนี้เหมือนกับอยู่เมืองจีน แต่ไม่ต้องไปไกลค่ะ มาแค่ที่ราชบุรีก็ได้ค่ะ สะพานแขวนที่เชื่อมระหว่างเขาและทางเดินที่ทอดยาวกว่า 800 เมตรนี่แหละค่ะ กลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยว เพื่อชื่นชมความงามของภูเขาหินปูนที่สลับซับซ้อน บางคนก็เลือกถีบเรือน้ำกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว แม้พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่นักท่องเที่ยวไม่น้อยก็ยังคงปักหลักเพื่อรอชมสิ่งนี้ ยามค่ำคืนที่เห็นเขางูแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกับการชมหิ่งห้อยค่ะ หิ่งห้อยที่นี่สมบูรณ์มากๆนะคะ ขนาดมาข้างขึ้นเนี่ยยังออกมามากกว่า 40% เลยค่ะ แม้ว่ากล้องวันนี้นะคะ อาจจะเก็บภาพได้ไม่หมด แต่ด้วยสายตารับรองว่ามาที่นี่แล้วเห็นแล้วอึ้งแน่ๆค่ะ หิ่งห้อยนับหมื่นตัวในบริเวณนี้นะคะ ยังเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ที่สวยไม่แพ้วิวทิวทัศน์ สมกับที่ได้รับการขนานนามว่าคุณหมิงเมืองไทยเลยค่ะ